ร้ายแห่งโชคชะตาตอนที่สิบสี่ พูดถึงปาก ถึงปากจะไม่ได้พูดคำหยาบ แต่กิริยานี่ไม่เบาเลยนะ ดีเลย อาเฟิง ไปเล่นกับเขาหน่อยสิลูก ขอรับ ชี้แนะด้วย ใบไม้ร่วงโรย สวย ดาบในมือของเขา ใช้จังหวะสิ้นเปลืองมาก ได้โอกาสละ ปีศาจไร้ตัวตน ถ้าเจ็บตัวก็อย่าโทษกันละนะ ขอแสดงความยินดี ท่านได้ต่อยผู้ถูกเลือก ได้รับสองร้อยแต้มวายร้าย ซวยละ สุดยอดมากหลินซาน สั่งสอนเจ้านั่นเลย นี่เหรอความรู้สึกของตัวร้ายที่ถูกพระเอกข่มเหง ออกมา ก้าวดาบบนนภา ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ และกดติดตาม